พูดไม่มีสคริปต์ วันนี้เราจะมา ดูวิธีการถอดหัวเตา SA820 นะครับ โดยถอดหัวเตาเปลี่ยนหัวเตา เริ่มแรกต้อง ถอดสกรู แล้วก็ คลายน็อตที่ยึด นมหนูให้ถอยออกที่สูง ก็ใช้ประแจเบอร์13นะครับ 13ขันนมหนูออก จากตัววาล์ว ในกรณีที่ลูกค้าไม่มีบล็อกตัวนี้คีมล็อกแทนนะครับ โดยให้หนีบตรงนี้ เพื่อไม่ให้วาล์วมันขยับตัว แล้วก็ไขออก พอไขออกเสร็จ ใช้ประแจเบอร์10ขันตัวทีออก เสร็จแล้วยกหัวเตาขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ยกหัวเตาออก ต่อไปถอดเสร็จแล้วก็ให้เอานมหนูออกจาก หัวเตาตัวที่ถอดออกมา ให้ ครับต่อไปก็เป็นวิธีใส่หัวเตา ขันนมหนูเข้าไปใน หัวเตาก่อน ขันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ เสร็จแล้ว ยกหัวเตา ใส่กลับเข้าไป ขันล็อกด้วยประแจเบอร์13นะครับ เสร็จให้ใส่ หยอดกาว ทีบอล1322หยอดไปที่เกลียวของนมหนูนะครับไม่ต้องหยอด แล้วก็ ขันเข้า กับรูนมหนูที่เราถอดโดยใช้ประแจเบอร์13ถ้าไม่หยอดกาวตัวนี้อาจจะทำให้แก๊สรั่วออกมาจากตรงนี้ได้นะครับ ใช้ประแจเบอร์16ขันน็อต ที่อยู่ในนมหนูเพื่อล็อกหัวเตาให้แน่น ต่อไปก็ใส่ลูกบิดเปิดปิดกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วใส่ตัวทีล็อกหัวเตากลับที่เดิม ครับต่อไปผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนมหนู ถ้าเกิดเจอปัญหาไฟแดงนะครับ 1ใช้ไขควงแฉก ขันสกรูที่อยู่กับลูกบิด ฝั่งซ้ายออก
เพื่อ
เพื่อที่จะเปิดทางให้ขันประแจได้ง่ายขึ้นเพราะ ลูกบิดตัวนี้จะเกะกะ 2ใช้ประแจเบอร์16คลาย น็อตที่ยึดนมหนูติดกับหัวเตา ออก คลายออกประมาณสัก6เกลียว ประมาณ6เกลียว แล้วก็ใช้ประแจเบอร์13ขันนมหนูออก
ใช้ครีมล็อกเลยบอก
ใช้คีมล็อกจับเสื้อวาล์วไว้ เพื่อไม่ให้วาล์วขยับตามนะครับ เสร็จแล้ว ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันตัวทีด้านล่างออกก่อน เสร็จแล้วขยับหัวเตาลงนิดนึง แล้วก็ขันนมหนูออก ตอนนี้จะไม่ยกหัวเตาออกนะครับ เอาแค่นมหนูออกเฉยๆ จากนั้นนำนมหนูใหม่ ใส่แป้นปรับอากาศเสร็จหมด แล้วก็ใส่สกรู 1 2 แล้วก็ขันกลับเข้าไปที่เดิม ถ้าจะเปลี่ยนในกรณีที่เปลี่ยนนมหนูใหม่ก็เปลี่ยนถอดเอาแป้นปรับอากาศตัวเก่ามาใช้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนมหนูตัวใหม่เข้าไปแทน ถ้าพอเราเอานมหนูใหม่มาเสร็จเราก็ใส่แป้นปรับอากาศกลับเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ น็อตยึด นมหนู เข้าไป แล้วก็เอานมหนูใส่ไปที่หัวเตา ขันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ เสร็จแล้ว หยับหัวเตาเข้ามา หยอดกาวที่เกลียวนมหนู โดยใช้กาวทีบอล1322นะครับ แล้วประกบนมหนูเข้ากับตัววาล์ว แล้วใช้ประแจเบอร์ 13 ขันล็อกกลับเข้าไป เมื่อล็อกนมหนูเข้ากับวาล์วเสร็จแล้วได้แล้วนะครับ ก็ ขัน น็อตตัวนี้ให้ล็อกอยู่กับหัวเตา ให้นมหนู ล็อกกับหัวเตา ถอดประแจ เสร็จแล้ว ใส่ลูกบิด กลับเข้าที่เดิม แล้วก็ขันตัวที ครับ สำหรับข้อต่อนี้นะครับควรระวังนะครับไม่ต้องหมุนห้ามหมุนโดยเด็ดขาดนะครับจะทำให้เกลียวทองเหลืองเนี่ยเสียไปเลย เพราะยังไงก็ขันไม่ออกอยู่แล้ว ครับผม